เหมือนได้ขาใหม่เหมือนได้ร่างกายเรากลับคืนมาเหมือนเหมือนเหมือนที่เราเคยแข็งแรงอะค่ะ
อืม อ๋อ
บางทีเราอยากจะทำอะไรแล้ว
ค่ะ
มัน
ค่ะ
เนี่ยพอขามันปวดแล้วมันมันหมด
ทำอะไรไม่ได้
อืมไปไม่ได้นั่นเอง
อารมณ์ที่จะทำ
ไปไม่ได้ทำอะไร
เนาะ
ที่อยาก
ไม่ได้
ก็เห็นเห็นพี่ทัศนีบอกว่านะคะ ก่อนที่จะมาพบผลิตภัณฑ์ดีบูนเนี่ย ลูกๆได้เตรียมสตังค์เพื่อที่จะให้ผ่าแล้วนะคะ
ถูกต้องแล้วค่ะ ไปโรงพยาบาลนี้หมอนัดผ่าแล้วก็ผัดหมอมาว่าขออีกสามเดือนนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ขออีกสี่เดือนนะคะ
ค่ะ
ขอลองทานยาดูก่อนก็
ค่ะ อะฮะ
ทานยามามันก็ไม่ไม่ดีขึ้น
ค่ะ
ก็มาครั้งเนี้ยพอ
ค่ะ
ทานดีบูนไปได้ห้าซอง
ค่ะ
ก็ไปพบหมอใหม่ หมอก็ถามว่าเป็นยังไงบ้างก็บอกว่าหายปวดแต่ก็ไม่ได้บอกหมอนะคะ
อือฮึ
ว่าทานตัวนี้นะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ก็ก็พยายามทานตัวนี้ดูอยู่ก็ทานยาหมอบ้าง
ค่ะ
ไม่ทานบ้างอะค่ะ
อืม ค่ะแล้วถ้าถามความคุ้มค่าค่ะ
ค่ะ
มันคุ้มไหมคะกับที่เราได้ดูแลสุขภาพณตรงนี้ค่ะ
คุ้มค่ะ
ค่ะ คุ้มเนาะ
คุ้มถึงแพงก็คุ้มค่ะคุ้มคุ้มมากมากเลย
ค่ะ แล้วหลังจากที่ได้ทานน่ะค่ะ เป็นยังไงคะ มันจริงอย่างที่เขาพูดไหมคะ
จริงจริงมากเลยค่ะ
ค่ะ
รับประกันเลยค่ะว่าดีบูลดีบูนแน่นอนจริงๆค่ะห้าห้าห้ากล่องนี้เห็นผลทันทีแล้วค่ะทุกวันนี้เดินสะดวกสบายหายปวดหายอะไรหมดเลยค่ะ
อ๋อจริงมากเลย อืม ค่ะ ห้ากล่อง อืม ค่ะค่ะ แล้วเมื่อก่อนน่ะค่ะ อยากให้เล่าอะค่ะว่าตอนที่ปวดเนี่ย ช่วงการใช้ชีวิตมันทรมาน มันลำบากแบบไหนบ้างคะเล่าให้ฟังนิดหนึ่ง
ทรมานทรมานมากเลยค่ะแม้แต่จะนอน
ค่ะ
โทษนะคะ จะเข้าห้องน้ำจะนั่งจะลุกนี่มันลำบากมากเวลาจะลุกเนี่ยถ้านั่งแบบนี้ลุกเองไม่ได้จะต้องเอามือเนี่ยยันพื้น
ค่ะ อือฮึ ค่ะ ค่ะ อะ
แล้วก็ค่อยๆลุกขึ้นไปแบบนี้ถึงแล้วลุกขึ้นไปแล้วก็ต้องยืนตรงๆก่อนนะคะถึงจะสามารถก้าวขาได้
ค่ะ อ๋อค่ะ ค่ะ
แต่ตอนนี้โดนั่งลุกโดยที่เราไม่ต้อง
อื ม โอ้โฮ
ดันขาแล้วก็เราสามารถลุกนั่งลุกนั่งได้อย่างนี้ ซึ่งเมื่อก่อนเราทำไม่ได้เลย
อืม
แล้วเราก็เดินจะต้องค่อยๆเกาะไปนั่งห้องน้ำอะไรนี่มันจะเป็นอะไรที่ทรมานมากค่ะ
อ๋อค่ะ อืม ค่ะ อืมนั่งยองๆไม่ได้ใช่ไหมคะไม่ได้เลยใช่ไหมคะ
ไม่ได้เลยค่ะนั่งชักโครกก็ไม่ใช่ว่าจะนั่งนั่นเวลาจะลุกจะต้องยัน
อืม หาอะไรยันไว้อือฮึแต่ตอนนี้คือนั่งลุกได้สบายแล้วนะคะ
ยันหาอะไรยันไว้ค่ะแต่ตอนนี้ ลุก ได้สบายเดินขึ้นบันไดอะไรนี่ไปไปแบบเป็นก้าวก้าวได้มาก่อนจะต้องค่อยๆขึ้นทีละก้าวละก้าวแต่ตอนนี้สะดวกสบายมากเลยค่ะห้าจุด
ค่ะ ค่ะ อืม อ๋อ อ๋อมั่นใจในสินค้าเลยเนาะ
มั่นใจในสินค้าเลยค่ะถ้าใครเป็นนะก็
อือฮึ ค่ะ
ลองลองลองทานดูนะคะ
ค่ะ เรียกได้
ถ้าเป็นไม่มากนี่ก็น่าจะสักสองกล่องสามกล่องก็น่าจะดีขึ้นแล้วค่ะ
อ๋อ ค่ะ นี่นะคะ เสียงจากผู้ใช้ทานเองเห็นผลจริงนะคะ ยังมีการบอกต่อนะคะ
ใช่ค่ะ
เรียกได้ว่ามีการบอกต่อคุณแม่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะคุณแม่ค่ะ
ค่ะ นี่นะคะก็เป็นสินค้าที่เพิ่งสั่งเนาะ ที่เพิ่งสั่งมานะคะ
ค่ะ
ทั้งหมด สี่ กล่อง แล้วก็มีการแกะทานไปแล้วนี่นะคะ ปวดข้อปวดเข่าหายปวด
ค่ะ ใช่ค่ะ หายปวดค่ะใช่ค่ะ
กระดูกทับเส้น การันตีให้แล้วมีร้อยยังให้ร้อยนะคะ
ค่ะ เต็มร้อยค่ะ
อ่า ค่ะ มั่นใจในสินค้าได้เลย ใครที่มีอาการดังกล่าวนะคะ ติดต่อบุ๊กตามเบอร์ด้านล่างได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ไม่เพียงแค่จะมารีวิวสินค้านะคะ ยังมาทานให้ดูจริงๆด้วยนะ
ค่ะ
ค่ะ นี่นะคะ พี่ทัศนีนะคะ ก็จะชงแล้ว ชงน้ำประมาณครึ่งแก้วกับน้ำเย็นปกตินะคะ แล้วก็คนคนคนผงจะเป็นสีอะไรคะ
สีเหลืองๆค่ะ
สีเหลืองๆเนาะ
ค่ะ
ค่ะ นี่ก็คนประมาณนี้นะคะ ทานง่ายมากๆนะคะ แล้วก็เข้มข้นเนาะเอาว่าไม่ดีจริงไม่บอกต่อคุณแม่นะคะ
ทานง่าย ค่ะ
ถ้าถ้าเราคิดว่าสินค้าอ้วนอันตรายหรือเปล่า ไม่กล้าให้คุณแม่แน่นอนเนาะ เพราะคุณแม่
ใช่ค่ะ
เก้าสิบเอ็ด ปีแล้ว แต่นี่เป็นการการันตีเลยค่ะว่าไม่มีนะคะ
ใช่ค่ะ
ข้อเสียใดๆทั้งสิ้นนะคะปลอดภัยหายห่วงนะคะ
กินเลย
กินยัง
อ่า คุณคุณแม่จะทานแล้วนะคะ ทานได้เลยค่ะ ทานเข้าไปแล้วนะคะ คุณแม่อายุ เก้าสิบเอ็ด ปีนะคะ ก็ทานผลิตภัณฑ์ดีบูนนะคะ ทานง่ายไม่ขมไม่คาว แล้วก็ทานแล้วหายปวดกระปี้กระเป๋าขึ้นเดินได้แข็งแรงขึ้น หมดแล
ใช้ได้ใช้ได้
วนะคะ